สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านรีวิวปิดการขายนะคะ สินค้าภายในร้านนะคะ เริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการแรกของเราเป็นโครงบิ๊กจิ๋วแปดแปด นะคะ หางโป่งคันนี้ทำเป็นระบบ สอง ลูกเตะนะคะ ราคาของคันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คันนี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ จะส่งลูกค้าออนไลน์อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะ คันนี้ให้ลูกค้าช่วยแค่ค่าน้ำมัน ห้าร้อย เท่านั้นนะคะ ก็จะรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท รวมค่าจัดส่งนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามสินค้าและค่าจัดส่งได้เลยนะคะ ลูกค้า ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ เบอร์ที่แจ้งสามารถแอดไลน์เป็นหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จกตาตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็รายการที่สองนะคะสำหรับรายการที่สองนะคะ เป็นโครงรุ่งเพชรนะคะ หางปีกนะคะคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ลูกค้าจากบ้านโค้งไผ่จังหวัดกำแพงเพชรของเรานี่เองนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเราเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าอุดหนุนเป็นคันที่สามแล้วนะคะ ลูกค้าบ้านโค้งไผ่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ สนใจสินค้านะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง ร้านตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จะมาดูสินค้าตัวจริงลูกค้าปักหมุดได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ นี่นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทกับรุ่งเพชรหางปีกนะคะ ลูกค้าบ้านโคงไผ่กำแพงเพชรนะคะ มาอุดหนุนเป็นคันที่สามแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ